สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยา นิอุปถัมภ์ คณะศิลปะและการออกแบบ คือวันนี้จะมาประกาศเรื่องการกู้ยืมและการลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 1 2558 นะคะ คือให้เตรียมเอกสารดังนี้ มี 1 แบบคำขอกู้ยืมเงินผ่านระบบ e-student loan 2 หนังสือรับรองรายได้ครอบครัวผู้กู้ที่ลงนามเรียบร้อยแล้ว 3 สำเนาบัตรข้าราชการของผู้รับรองรายได้ให้แนบมาด้วยนะคะ 4 ใบบันทึกการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา 18 ชั่วโมงที่ทำเสร็จครบหมดแล้ว แล้วก็ข้อ 5 อย่าลืมปริ้นใบเกรดผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตมาด้วยนะคะ เมื่อเตรียมเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาส่งที่พี่ลอยนะคะ ภายในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ ยังไงก็ให้รีบเตรียมเอกสารแล้วก็นำมาส่งด้วยนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปที่จะมาพูดคือ ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 1 จะมี 2 กรณี คือ 1 ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มจากกยศ และก็กรอ คือให้ไปปริ้นใบลงทะเบียน แล้วเข้าไปดูเลขที่ใบเสร็จจำนวนเงินในอินเทอร์เน็ต แล้วก็นำไปกรอกในระบบ e-student loan เพื่อยืนยันการใช้เงินกองทุน ส่วนกรณีที่ 2 ต้องจ่ายเงินเพิ่มจากเงินกยศ และก็กรอ ก็คือให้ไปปริ้นใบลงทะเบียน ไปจ่ายเงินที่ธนาคารตามวันที่เวลาที่มหาลัยกำหนด แล้วก็เข้าไปดูเลขที่ใบเสร็จจำนวนเงินในระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็นำไปกรอกในระบบ e-student loan นะคะ เพื่อยืนยันการใช้เงินกองทุน ระยะเวลาที่ให้ทำก็คือ 29 มิถุนาถึง 30 กรกฎาคมนะคะ ข้อสุดท้ายที่จะมาเตือน อันนี้สำคัญมากๆ ลงนามในแบบยืนยันค่าเล่าเรียนค่ะ คือถ้าอันเนี้ยถ้าไม่มาก็ถือว่าไม่ได้กู้เลยนะคะ คือให้ทำที่ตึก 1 นะคะ วันที่ 1 ถึง 4 กันยายน 2558 นะคะ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ